กระท่อมน้อยชายเนินมีทางเดินผ่านไปยังริมคลองสายใหญ่ เป็นบ้านที่แสนอบอุ่นของสองหนุ่มสาว ทุกวันขามกับรำเพยจะใช้เวลาว่างจากงานในไร่ค่อยๆถากถางปรับปรุงบริเวณบ้านไปเรื่อยๆทีละน้อย ไม่ช้าก็ได้ลานบ้านเตียนโล่งสะอาดน่าอยู่ มีต้นประดู่ขนาดย่อมเรียงรายให้ร่มเงา ขามเลือกตัดเฉพาะต้นไม้ที่แน่นเกินไปเพียงบางต้นเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็ปล่อยไว้ให้ร่มเงาเหมือนเดิม ทำให้แม้แดดจะร้อนเพียงใดกระท่อมน้อยหลังนี้ก็ร่มเย็นน่าพักอาศัย ลาดลงไปที่ชายน้ำ ขามทำสะพานเป็นท่าน้ำง่ายๆไว้ให้รำเพยตักน้ำขึ้นมาใช้ แม้บริเวณนี้จะไม่มีจระเข้อาศัยอยู่เหมือนในป่าลึก แต่ขามก็ไม่ประมาทเพราะน้ำถึงกันมันอาจจะพลัดหลงออกมาก็ได้ ทุกวันขามจะออกไปถางไร่ ต้นไม้ใหญ่ที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้ออ่อน ส่วนไม้เนื้อแข็งถูกบริษัททำไม้โค่นไปหลายปีแล้ว ต้นมะเดื่อสมพงกระบกและกระบาก ที่เหลืออยู่บางต้นก็ใหญ่โต 3-4 คนโอบ ขามใช้วิธีการโคนให้มันยืนต้นตาย พอใบร่วงหมดแล้วก็จุดไฟเผา ไม่กี่วันมันก็โค่นลงมาทั้งต้น ส่วนไม้เล็กพวกไม้พุ่มและเถาหนาม ก็ถากถางลากมารวมกอง พอแห้งก็จุดไฟเผาอีกที หน้าแล้งอย่างนี้จึงมีไฟลุกขึ้นที่โน่นบ้างที่นี่บ้างทั้งวันทั้งคืน กลิ่นควันไฟลอยคลุ้งตลบอบอวนไปทั่ว ตกบ่ายใกล้เย็น รำเพยจะออกหากับข้าวมาทำกิน ขามฝากน้าสอนซื้อตาข่ายดักปลามา2 ปาก ขึงไว้ที่ชายฝั่งใกล้ท่าน้ำ กู้ทีไรเป็นได้ปลาเล็กปลาใหญ่บ้างไม่เว้นแต่ละวัน ส่วนมากเป็นปลาเนื้ออ่อนปลาหมอกระสูบและตะเพียน นานๆทีก็มีปลาดุกและปลาช่อนมาติด ทำให้มีอาหารสดไว้กินไม่เคยขาด บางทีอยากกินเนื้อขามก็ออกไปด้อมยิงไก่ป่าแถวกอไผ่ชายไร่ บริเวณนั้นยังรกอยู่ทำให้มีไก่ป่าหากินอยู่หลายฝูง บางคืนชะมดและอีเห็นก็เข้ามาลักอาหารกินถึงในครัว ขามจึงจัดการยิงมากินเสียเลย รำเพยเคยหาผักป่ามากินก่อนแล้วตอนอยู่ในโรงเลื่อยที่เกาะขนุน ริมคลองท่าลาดแถวนั้นยังรกไปด้วยป่าอ้อกอพงมีผักกูดผักหนามบอนบัวบกผักแพรวและเถาข้าวสารขึ้นอยู่ทั่วไป ทำให้เก็บมาต้มแกงกินได้ทุกวันไม่มีหมด ยิ่งเข้ามาอยู่แถวนี้ยิ่งมีผักป่าให้หากินมากขึ้นไปอีก เพราะป่ายังรกและไม่ค่อยมีผู้คน ผักกูดผักหนามและผักแพรวต้นงามใบใหญ่ล้วนอ่อนน่ากิน ค่ำคืนนี้มีแสงเดือนส่องกระจ่างทำให้มองเห็นป่าเขาสว่างโพลนในสายหมอก แสงจันทร์ส่องกระทบพื้นน้ำในลำคลองเลื่อมพราย มีปลาผุดว่ายเห็นน้ำเป็นวงตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้าง ลมเย็นจากบนเขาพัดโชยมาพาให้สดชื่น เล็บมือนางป่ากอใหญ่หน้าบ้าน ขามตัดแต่งให้เป็นซุ้มไว้เป็นไม้ประดับ ค่ำคืนอย่างนี้กลิ่นหอมเย็นแบบไทยๆของมัน ได้กลิ่นแล้วทำให้เกิดความชุ่มชื่นรันจวนใจ ขามชวนรำเพยออกมานั่งชมจันทร์บนระเบียงหน้ากระท่อม อากาศดีบริสุทธิ์สดใส ท้องฟ้าสว่าง เห็นยอดเขาทลายและเขาชะเมาอยู่ไกลๆเลือนราง เสียงนกตบยุงร้องแว่วมาจากลานหลังบ้าน แข่งกับเสียงนกเขาที่จับเจ่าอยู่บนกิ่งต้นปอสูงฝั่งตรงข้าม รำเพยนั่งซบอยู่กับไหล่ของขาม มองธรรมชาติสวยงามยามค่ำคืนนานไป จิตใจก็อดหวนนึกถึงพ่อแม่ที่จากมาไม่ได้ ป่านนี้ทั้งพ่อและแม่จะเดือดร้อนกลุ้มอกกลุ้มใจเพียงไหน รู้อยู่แก่ใจว่า ตัวเองเป็นลูกคนเดียวที่พ่อรักและหวงดังดวงใจ คิดแล้วน้ำตาก็ไหลด้วยความคิดถึงและห่วงใย พี่ขาม รำเพยเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสะอื้น ทำไมหรือรำเพยเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม ขามตกใจหันมาปลอบพร้อมกับโอบไหล่ รำเพยคิดถึงพ่อกับแม่ ป่านนี้จะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ โธ่นึกว่าเรื่องอะไร ใจดีๆไว้รำเพย ป่านนี้รู้กันหมดแล้วว่ารำเพยหนีมากับพี่ ตอนนี้มีอย่างเดียวคือลุงแนบต้องโกรธพี่เป็นฟืนเป็นไฟ ถ้าเจอเมื่อไรแกเอาพี่ตายแน่ เอาไว้สักพัก เมื่อเราค่อยมีฐานะขึ้นแล้ว พี่จะให้คนไปส่งข่าว แต่ตอนนี้ต้องหลบอยู่ที่นี่แบบเงียบๆไปก่อน ขามโอบกอดรำเพยไว้ในวงแขน ก้มลงมองใบหน้านวลของหญิงสาวที่ขาวใสเป็นนวลใยอยู่ในแสงจันทร์ แล้วก้มลงจุมพิษด้วยความรักอย่างสุดซึ้ง รำเพยกอดตอบด้วยความรักไม่น้อยไปกว่ากัน แม้ดวงเดือนจะเคลื่อนคล้อยลงไปเพียงไร แต่หัวใจของชายหนุ่มและหญิงสาวยามนี้ กลับมั่นคงหนักแน่น ไม่มีอะไรมาคลอนแคลนให้หวั่นไหว วันเวลาผ่านไป ไร่บุกเบิกใหม่ของขามกับรำเพยก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทีละน้อย ขามพยายามตัดฟันไม้ใหญ่ และถากถางบริเวณไร่ให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำไหว เพราะพืชไร่ที่ปลูกกันใหม่ๆแถวนี้เป็นมันสำปะหลัง ซึ่งต้องใช้พื้นที่กว้าง ไม่อย่างนั้นจะไม่พอกิน เพราะราคามันเพียงกิโลกรัมละไม่ถึงบาทในตอนนั้น ไร่ใหม่ๆอย่างนี้ที่ดินไม่ต้องซื้อนอกจากออกแรงถากถางหรือจ้างแรงงานเอาเอง ส่วนมากจึงทำกันเป็นร้อยไร่ขึ้นไป ขามอาศัยน้าสอนที่แบ่งปันคนงานมาให้ช่วยถางไร่ ทำให้ได้พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมที่เรียกกันว่าป่าซาก มาทำเป็นไร่ได้เกือบ200ไร่ พอถึงปลายแล้งก็ซื้อกิ่งพันธุ์มาจากน้าสอนในราคาถูกๆแล้วอาศัยจ้างคนงานมาช่วยปลูก ที่ดินใหม่อย่างนี้ยังไม่ถึงกับต้องใช้รถไถเพียงแต่ขุดหลุมแคบๆแล้วปักกิ่งมันลงไป แล้วก็รอให้ฝนตกลงมาเองตามธรรมชาติ ถ้าฝนลงมาเร็วมันก็จะขึ้นงอกงามดี ถ้าปลูกแล้วฝนไม่ตกกิ่งมันก็อาจแห้งตายต้องเสียเวลาปลูกกันใหม่ ขามจ้างคนงานมาปลูกกิ่งมันไว้เสร็จแล้วทั้ง100 กว่าไร่ ตอนนี้ก็ได้แต่รอให้ฝนแรกตกลงมาเร็วๆเท่านั้น 2-3 วันมาแล้วที่พอตกบ่าย ก็มีเมฆหัวตั้งเขามาดำทะมึนที่ขอบฟ้าตะวันตก แต่ลมร้อนที่พัดแรงจัด ทำให้เมฆโดนลมพัดตีกระจายหายไปทุกที กระทั่งมาเย็นนี้มีเมฆสีดำที่ขอบฟ้าเหมือนเช่นเคย แต่วันนี้ลมกลับสงบ อากาศร้อนอบอ้าวเพราะลมไม่พัด ขามมองท้องฟ้าแล้วตั้งความหวังว่าวันนี้น่าจะถึงเวลาฝนแรกลงมาเสียที ตอนนี้ขออย่าให้มีลมแรงอย่างเดียว ถ้าลมนิ่งอย่างนี้อย่างไรเสียฝนก็ต้องตก เหมือนจะช่วยให้มั่นใจยิ่งขึ้น เย็นนี้กบเขียดตามริมลำคลองต่างพากันส่งเสียงร้องดังลั่นขึ้นพร้อมๆกัน มันเป็นเสมือนการส่งสัญญาณให้รู้ว่าฝนกำลังจะตกแน่นอน ขามร้องบอกรำเพยด้วยความดีใจ เตรียมตัวรองน้ำฝนไว้กินได้แล้ว วันนี้ฝนตกแน่ จะตกจริงหรือเห็นตั้งเขามาหลายวันแล้ว ถ้าตกวันนี้มันเราก็งามพอดีใช่ไหมพี่ขาม ใช่ ถ้าตกลงมาภายใน 2-3 วันนี้ก็พอดีเลย แต่ถ้านานไปกว่านี้กิ่งมันจะเหี่ยวเสียก่อน นั่นเสียงอู้มาแล้วได้ยินไหม ขาดคำของขามพายุหัวฝนก็กระแทกฝากระท่อมดังตึง ฝุ่นดินบนลานบ้านฟุ้งตลบอบอวน ต้นไม้ใหญ่แกว่งไกวโยกไหวรุนแรงสลัดใบหล่นร่วงปลิวกระจายไปทั่ว ครู่ต่อมาฟ้าก็มัวเพราะฝุ่นดิน แล้วสีขาวของสายฝนก็ปนมาติดต่อกัน หลังจากแห้งแล้งมานานหลายเดือนพอฝนเม็ดแรกตกลงมาบนพื้นดินแห้งเกราะ หน้าดินก็กระเทาะขึ้นมาเป็นเม็ดเล็กๆจากเม็ดเดียวในตอนแรกเริ่มถี่หนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าเสียงซ่าและอื้ออึงของสายฝนปนพายุก็ดังสนั่นลั่นแก้วหู กระท่อมน้อยปลายเนินสั่นไหวยวบยาบ สายฝนหล่นกระทบหลังคาสังกะสีดังกราวกราวจนพูดอะไรไม่ได้ยิน กลิ่นดินที่แห้งแล้งมานานเดือนได้น้ำฝนเย็นฉ่ำเข้าก็ส่งกลิ่นหอมกรุ่นโชยฟุ้งเข้ามาจมูกชื่นใจ รำเพยเข้ามานั่งซุกพิงข้างฝาด้วยความกลัวฟ้า ฝนแรกอย่างนี้ อดไม่ได้ที่จะมีฟ้าแลบ ตามมาด้วยฟ้าร้องและผ่าลงมาเปรี้ยงปร้างบางเวลา ขามเข้ามานั่งโอบกอดเมียรักไว้ด้วยความสบายใจ สายฝนเย็นเฉียบสาดเข้ามาตามรอยฝากระท่อม ทำให้อากาศที่ร้อนอบอ้าวอยู่ก่อนหน้านี้กลายเป็นเยือกเย็นลงอย่างรวดเร็ว ผัวหนุ่มเมียสาวที่กำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามันนั่งกอดกันฟังเสียงฝนเสียงฟ้าได้ไม่นาน ลมแรงก็พัดพาละอองฝนเข้ามาจนเปียกชื้น ทำให้ต้องหลบเข้าไปในห้องนอน ฝนแรกตกลงมาแล้วไม่ยอมหยุดง่ายๆ มันกระหน่ำเรื่อยไปไม่ยอมซา ไม่ช้าคนทั้งสองก็นอนกอดกันฟังเสียงฝนด้วยความสุข ขณะที่ภายนอกกระท่อมกบเขียดและอึ่งอ่างต่างส่งเสียงดังลั่นมันแข่งกันกระโดดไล่จับแมลงกิน ก่อนพากันจับคู่เริงร่าเหมือนสุขใจไปกับสายฝน หน้าฝนมาถึงแล้ว ต้นไม้ใบหญ้างอกงามเขียวขจี มันสำปะหลังที่ปลูกไว้งอกงามดีน่าชื่นใจ ทุกวันขามจะออกไปถางหญ้า ไม่ให้มันแย่งกินปุ๋ยจากหน้าดินเสียหมด ส่วนรำเพยบางวันที่ว่างก็ไปช่วยน้าสอนกับน้าเมียนทำงานบ้าน เพราะมีลูกจ้างคนงานหลายคนต้องหุงข้าวเลี้ยงดูทั้ง3เวลา น้าเมียนพอใจอัธยาศัยของรำเพยยิ่งนัก ยิ่งอยู่ใกล้กันนานไปก็บอกว่ารักเหมือนลูกคนหนึ่ง ทั้งที่ตัวเองก็มีลูกถึง5คนอยู่แล้ว เมื่อต้นมันขึ้นงอกงามดีไม่มีปัญหา วันหนึ่งขามก็บอกว่าจะชวนรำเพยไปไหว้พ่อแม่ที่บ้านเกิด รำเพยอดตื่นเต้นไม่ได้เพราะอยู่ในป่ามานานเต็มทีแทบไม่ได้ออกไปเห็นบ้านเมืองที่ไหนเลย ยิ่งจะต้องไปพบพ่อแม่ของขาม ตัวเองก็เท่ากับเป็นสะใภ้ใหม่ นึกหวั่นใจว่าพ่อแม่จะรังเกียจ เพราะมาแต่ตัวไม่มีทรัพย์สินเงินทองสักบาทเดียว ขามได้แต่ปลอบใจว่า ไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้น เพราะรู้ดีว่าพ่อแม่ของตัวไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน ถึงวันเดินทางขามกับรำเพยอาศัยรถบรรทุกที่เข้ามาส่งของที่บ้านน้าสอน นั่งผ่านทางดินขรุขระออกไปยังนายายอาม ใช้เวลาถึงครึ่งค่อนวัน หลังจากนั้นจึงจะหารถต่อไปยังพนัสนิคมอีกที รถบรรทุกของโรงมันเท่าแก่ชุนแล่นมาจอดบนลานตากมันข้างโรงงานหลังใหญ่ เพื่อให้คนขับรถขนของลง ก่อนจะเข้าไปในตลาดนายายอาม ขามชวนรำเพยลงมายืดแข้งยืดขา หลังจากนั่งหลังขดหลังแข็งมานานนับชั่วโมง ทั่วบริเวณโรงงานหลังใหญ่ มีบ้านของเท่าแก่ปลูกสร้างอย่างดีอยู่ด้านหลัง รอบลานตากมันมีรั้วลวดหนามกั้นไว้โดยรอบ น้องสาว เข้ามานั่งข้างในก่อนสิ จะไปไหนกัน หนุ่มใหญ่หน้าตาเป็นเสี่ยจ้องหน้ารำเพยอย่างไม่เกรงใจ ไม่เป็นไรครับ เราสองคนแค่ขออาศัยรถติดไปตลาดนายายอามเท่านั้น ขามตอบเรียบๆอ๋อ มาด้วยกันเหรอ เป็นพี่น้องกันหรือไง เปล่า เราเป็นผัวเมียกัน อ้าวมีผัวซะแล้วน่าเสียดาย ลูกชายเท่าแก่พูดจาหยาบคายแถมทำท่าเจ้าชู้ใส่รำเพยอีก จนขามอดโมโหไม่ได้รีบชวนรำเพยออกมานั่งรอบนรถ ไม่อยากต่อปากต่อคำเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเสียก่อน อ๋อนั่นคุณธงชัยลูกชายของเท่าแก่ชุนครับ คนขับรถตอบ เมื่อนั่งรถออกมาแล้วขามถามว่าเป็นใคร แกเป็นคนเจ้าชู้ เคยมีเมียก็เลิกกันไป ไม่รู้เพราะอะไร ตอนนี้เห็นลูกเมียใครสวยเป็นไม่ได้ พวกชาวไร่เขาขัดใจกันมาหลายรายแล้ว คำตอบของคนขับรถ ยิ่งทำให้ขามไม่สบายใจขึ้นไปอีก เพราะรู้อยู่ว่าถ้ามันที่ปลูกไว้ขุดขายได้เมื่อไรก็ต้องขายให้เท่าแก่ชุนนี่แหละ ให้มาเจอคนนิสัยแบบนี้บ่อยๆ ขามไม่แน่ใจว่าจะทนได้แค่ไหน คนสู้คนอย่างเขา ต่อให้มันยิ่งใหญ่ร่ำรวยแค่ไหนไม่เคยสนใจ ถ้าถูกรังแกเมื่อไรเป็นสู้ตายทันที ขามพาเมียมาถึงบ้านเกิดด้วยความดีอกดีใจของพ่อแม่ ทั้งสองให้ความรักและเมตตารำเพยเป็นอย่างดี บอกว่ามีบ้านช่องแล้วก็รีบมีลูกเสียเร็วๆ จะได้มีหลานไว้อุ้มกับเขาบ้าง หลังจากพักอยู่ 2-3 วัน ขามก็พาเมียลาพ่อแม่กลับเข้าบ้านไร่อีกครั้ง หน้าฝนผ่านไปกลายเป็นหน้าหนาว มันฤดูแรกของขามกับรำเพยงอกงามน่าชื่นใจ ศัตรูพืชอะไรก็ไม่มีรบกวนนอกจากคอยถางหญ้าไว้บ้างเท่านั้น พอปลายหนาวก็ถึงคราวเก็บเกี่ยว น้าสอนติดต่อหาคนงานมาช่วยขุดมัน รำเพยต้องทำหน้าที่หุงหาอาหารเลี้ยงคนงาน คนเคยงานมาก่อนอย่างเธอไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนัก เครื่องใช้จานชามอะไรไม่พอก็ขอยืมมาจากน้าสอน สมัยช่วยแม่ทำอาหารเลี้ยงคนงานป่าไม้ที่เกาะขนุน มีคนงานมากกว่านี้เสียอีก ยังทำได้สบายไม่มีปัญหา มันสำปะหลังที่ขุดได้หัวใหญ่น้ำหนักดีน่าชื่นใจ น้าสอนเข้ามาดูแล้วบอกว่าน่าจะได้หลายสิบตัน ราคามันตอนนั้นก็เกือบ75 สตางค์ น้าสอนติดต่อกับเฒ่าแก่ชุนอยู่แล้ว หลังจากมันของแกขุดเสร็จ ก็บอกให้เข้ามารับซื้อมันจากขามด้วย สิ่งที่ทำความอึดอัดใจให้ขามก็คือ เสี่ยธงชัยลูกชายเฒ่าแก่ชุน เป็นคนเข้ามาเจรจาซื้อมันและตีราคาเอง กว่าจะตกลงกันได้ก็ขับรถเข้ามาเสียหลายเที่ยว มาแต่ละทีก็ชอบหาเรื่องคุยกับรำเพยอย่างไม่เกรงใจ ไอ้ลูกชายเฒ่าแก่นี่มันท่าจะบ้า ชอบพูดจาไม่เข้าหูอยู่เรื่อย รำเพยบ่นให้ขามฟังหลังจากการซื้อขายมันเสร็จสิ้นไปแล้ว นั่นสิ พี่ชักจะรำคาญมันเต็มทีแล้ว นี่ถ้าไม่เห็นว่าเราลงทุนลงแรงปลูกมันไว้แทบตาย พี่ไม่ขายให้มันเด็ดขาด เสียดายแถวนี้ไม่มีคนรับซื้อมันเจ้าอื่น นี่ถ้ารวยกว่านี้สักหน่อย พี่จะบรรทุกออกไปขายเองเสียเลย รำเพยไม่อยากให้ขามกลุ้มใจมากไปกว่านี้ จึงไม่บอกว่าเวลาขามไม่อยู่ ลูกชายเฒ่าแก่ขับรถเข้ามาตั้งหลายครั้ง มาถึงก็พยายามพูดจาแทะโลม เผลอคนก็แอบจับมือถือแขนอย่างน่าเกลียด ยิ่งว่าก็เหมือนยิ่งยุ แถมยังมีหน้ามาชวนให้เธอทิ้งขามไปอยู่ด้วย บอกว่าจะเลี้ยงดูเป็นเมียออกนอกหน้าเต็มที่ ฟังแล้วยิ่งไม่เข้าใจ คนบ้าอะไรมาชวนเมียชาวบ้านเข้าหนี นี่ถ้าขามรู้เข้ามีหวังเกิดเรื่องใหญ่แน่ ขายมันเสร็จแล้ว ขามได้รับเงินก้อนใหญ่เป็นครั้งแรก น้าสอนชวนไปฝากไว้กับธนาคารที่ท่าใหม่ เพราะอยู่ในป่าในดงอย่างนี้ มีเงินติดไว้ก็เหมือนล่อให้โจรเข้ามาปล้น เสร็จธุระแล้วขามจึงซื้อสร้อยคอเส้นใหญ่ให้รำเพยใส่ด้วยความภาคภูมิใจ ลำคอขาวๆอย่างรำเพยเนี่ย เหมาะกับสร้อยทองเส้นนี้เหลือเกิน ขามสวมสร้อยคอให้เมียด้วยมือตัวเอง เมื่อกลับมาถึงบ้านไร่ รำเพยหอมแก้มสามีตอบเหมือนแสดงความขอบคุณ ขอบคุณนะพี่ขามใจดีจังเลย รำเพยเกิดมาไม่เคยมีสร้อยเส้นใหญ่อย่างนี้สักที ไม่ต้องขอบใจพี่หรอก เราช่วยกันทำงานมาด้วยกัน เดี๋ยวปีหน้าพี่ว่าจะจ้างคนมาถางไร่เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วเราอาจจะมีลูกเสียที จะได้พาหลานไปไหว้ตากับยาย ป่านนี้พ่อแม่เป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ คิดถึงจัง รำเพยพูดแล้วน้ำตาคลอ ใจเย็น วันก่อนน้าสอนเพิ่งได้ข่าวจากศาล มันฝากมาบอกว่า พ่อกับแม่รำเพยสบายดี รู้กันหมดแล้วว่าหนีมากับพี่ เพียงแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเท่านั้น เดี๋ยวปีหน้าเราไปหาพ่อแม่กันเสียทีดีไหมพี่ ป่านนี้น่าจะหายโกรธแล้วล่ะ พี่ก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่อยากเอาหลานไปไหว้ตากับยายด้วย รำเพยรีบๆมีลูกเสียทีสิ พี่ขามพูดยังกับสั่งเอาได้ รำเพยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยังไม่มีเสียที พี่ว่าถ้าอย่างนั้นเรารีบไปทำลูกกันดีกว่า ไปเถอะ ขามพูดแล้วจูงมือรำเพยให้ลุกขึ้น ดูพี่ขามทำเข้าสิ นี่มันกลางวันแสกๆนะ รำเพยตีแขนสามีด้วยความอาย ผัวหนุ่มเมียสาวหยอกเย้ากันด้วยความสุข บ้านไร่ปลายเนินแห่งนี้ แม้จะมีกันเพียงสองคนแต่ก็ไม่เคยเหงา สองคนมีเรื่องพูดคุยกันตลอดเวลา ว่างจากงานในไร่ บางทีขามก็ชวนกันออกหาปลามาทำปลาแห้งตากไว้ บางวันเมื่อขามออกไปไร่ อยู่ทางนี้รำเพยก็ออกไปช่วยงานบ้านน้าสอนกับน้าเมียน ไม่เพียงแต่สองผัวเมียเท่านั้นที่ชื่นชอบความน่ารักมีน้ำใจของรำเพย ลูกๆทั้ง5คนของน้าสอนก็ติดรำเพยแจ เด็กๆสนิทสนมกับรำเพยเหมือนกับญาติคนหนึ่ง หมู่นี้มีคนแปลกหน้าผ่านเข้ามาบ่อยๆ ไม่รู้พวกไหนกันบ้างน้าสอนเปรยให้รำเพยฟังในบ่ายวันหนึ่ง อ้าว รำเพยนึกว่ามาหาน้าสอนเสียอีก ไม่ใช่น้าไม่รู้จักสักคน เห็นมันทำท่าจะเลยเข้าไปทางบ้านเองเหมือนกัน ระวังตัวไว้บ้างนะ บ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างนี้ไว้ใจใครไม่ได้น้าสอนเตือนอย่างเป็นห่วง เมื่อรำเพยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ขามฟัง เขาก็แสดงอาการวิตกกังวลอย่างออกนอกหน้าทันที พี่ก็นึกอยู่เหมือนกัน ทีแรกก็นึกว่าพวกน้าสอน แต่ถ้าแกว่าไม่ใช่ มันก็น่าจะเป็นคนร้ายมากกว่า ถ้าพี่ไม่อยู่ รำเพยอย่าให้ใครเข้าใกล้ตัวเชียวนะ สร้อยคอนั่นก็อย่าใส่ให้มันเห็น จ้า พี่ รำเพยจะระวังอย่างดี พี่ขามไม่ต้องห่วงหรอก รำเพยพยายามพูดให้ขามสบายใจ ชะตากรรมของคนเราบางครั้งก็เหมือนกับว่าฟ้าดินได้ลิขิตไว้แล้ว ขณะที่ชีวิตของผัวหนุ่มเมียสาวชาวไร่ กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี มีแต่ความสุขสดชื่นทุกคืนวัน บ้านช่อง แม้จะเป็นกระท่อมหลังเล็กแต่ก็ร่มรื่นน่าอยู่ น้ำท่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แถมทำไร่มันสำปะหลังเป็นปีแรกก็ได้ผลดี ทำให้มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ ชีวิตน่าจะดำเนินไปด้วยดี ไม่น่าจะมีเรื่องร้ายมากล้ำกรายให้เดือดร้อน แต่ก็ไม่มีใครล่วงรู้ไปถึงอนาคตได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น